สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้ก็กลับมาพบกับ คุณยายและก็น้องกอย่ากันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้คุณยายน้องกอย่า แกเพิ่งมาจากเก็บพริกนะครับ เลยไม่ได้มีโอกาสมาทำคลิปวันนี้ ก็เลยส่ง
ใช่ค่ะ
พ่อครัวคนใหม่ของเราคือคุณดำซ่านะครับ import มาจากกรุงเทพนะครับเพิ่งกลับมาพักผ่อน2อาทิตย์นะครับ ก็คือจะมาประจำการอยู่ที่นี่แหละครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เมนูอาหารนะครับผมก็คือไก่ใต้น้ำนะครับ เมนูบ้านๆแต่อร่อยเด็ดสมุนไพรแน่นๆนะครับ วัตถุดิบของเราก็มีพร้อมอยู่บนโต๊ะแล้วนะครับ ก็ประกอบไปด้วย นี่นะครับไก่เลยครับนี่
นี
แล้วก็อะไรบ้างครับ
่
อธิบายหน่อยเร็ว มีอะไรบ้างมีพริก
ไปเนาะ
มีหอมแดงเกลือ
แกงกระเทียมใบมะกรูด
กระเทียมใบมะกรูด อะไรเนี่ยพริกไทยดำนะครับ
พริกไทย
แล้วก็รสดี
รสดี
แล้วก็ นี่นะครับ น้ำปลา ซอสปรุงรส
ซอส
แล้วก็หอม
ไข่หอม
ตะไคร้หอมแล้วก็
ไข่ไข่
ใบกะเพรานะครับ นี่นะครับ
เจ๊ค่ะ
วัตถุดิบพร้อมแล้วนะครับ เราไปชมขั้นตอนการทำแบบง่ายๆเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราต้องเฉือนไก่กันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะสับไก่นะครับ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่สับไก่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ โลครึ่งนะครับ เราก็ต้องมาตามเครื่องแกงกันนะครับ นี่นะครับ
ใส่พริกเลยครับขั้นตอนแรก กระเทียม
อันลามัน
แล้วก็เกลือเล็กน้อย
แล้วก็เกลือปลายช้อนนะครับปลายช้อน
เกลือเล็กน้อยค่ะ
เย็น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 
ก็ นี่ค่ะ
เย็นมันจะเป็นมัน
แล้วก็ตะไคร้ครับตะไคร้หั่น
ไข่ตะไคร้หั่นตะไคร้
แล้วก็หั่นตะไคร้ใส่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโนเรียน
หัวหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้ อุดมไปด้วยเครื่องแกงที่แบบเผ็ดร้อนนะครับ หัวเดียวคงไม่พอ
โทรศัพท์คุณดำมานี่
แค่สะอาดขึ้นนะแม่
ใบมะกรูดใส่ด้วย
แล้วก็ ใบมะกรูดนะครับ
สองอัน
นี้โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ หลังจากที่ตำละเอียดแล้วนะครับเราก็ต้องใส่
หอมครับตำ
หัวหอมนะครับ
ทีหลังเพื่อนตำยาก
นี่นะครับเพราะว่าอันนี้มันกระเด้งครับ
ตำยาก
มันกระเด็นกระดอนนี้ต้องตามทีหลังนะครับ
ใส่ทีละหัวนะใส่เยอะไม่ได้
อันนี้เผ็ดร้อนครับ เครื่องแกงแบบเผ็ด เน้นๆแน่นๆเข้ากับบรรยากาศมากเลยครับตอนนี้ หลังจากที่เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ว่าแต่กันไหนกันไหน
นี่นะครับ นี่นะครับเป็นหม้อนึ่งนะครับ
เรียนเขาไม่เห็น
อยู่บ้านนอกจะรู้ดีครับหม้อนึ่งแต่ถ้าเป็นในเมืองก็ อาจจะหาดูยากนิดนึง โอเคครับเราจะใช้ประมาณนี้นะครับ
คนกินไม่เยอะ
เรามาถึงขั้นตอนการปรุงเลยนะครับทีนี้ เครื่องแกงครับที่เราตำมา เมื่อกี้นะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่อะไรอ่ะ
ชูรส
นี่นะครับชูรสอีกแล้วก็เติมชูรสนะครับ ใส่เยอะยิ่งอร่อย
พูดอีกทีทำบุญบ้างนะ
รสดีนะครับถัดมาเป็นรสดี
ประมาณครึ่งซองครับซอง5 บาท
4 บาท <laughs> โอเคนะครับ
แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อย
แล้วก็น้ำมันหอยนิดหน่อยนะครับ
นั่นมาป้อนแล้วกินบันอย่างที่ใส่บอก
ก็ซอส
แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ
กินผู้เดียวแล้วตอนนั้นผู้เดียวกินมาก
ปลานิดหน่อย
แล้วก็น้ำปลานะครับ
เมาเนี่ย มึงเจ้าถุงไหน ไหน
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อกี้เลยขั้นตอนนะครับตอนนี้เป็น ตำพริกไทยดำนะครับ
แล้วก็ กดตรงที่ให้เหยียบ
มีแต่เผ็ดๆครับผมเผ็ดร้อนทั้งนั้นเลยเครื่องแกง
แล้วก็ลงจากรถ แล้วก็ไปไหน
จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
เหยียบตรง ที่เหยียบแบบ
ใส่น้ำนิดหน่อย
เติมน้ำนิดหน่อยนะครับ
ล้างครกเฉย
อ๋อ กลัว
อีกอันนึง พอล้มไปได้แล้ว ถ้ารถมันดับ เดี๋ยว สีเหลือง แล้วไปถอยรถจาก ถอยรถ กดปุ่ม สีชมพูออกส้ม
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะครับ
รอ
นี่นะครับ
ต่อไปครับ
นี่นะครับต่อไปเราก็ต้องเอาไปตั้งไฟนะครับ นี่โดย เอาไปนึ่งนะครับ
ร้อน น้ำร้อน3 ครั้งครับกินได้
นี่นะครับ ผ่านมาประมาณ 30 นาทีนะครับ ใกล้จะสุกแล้วครับผมตอนนี้ รออีกไม่นานครับผม นี่นะครับหลังจากที่เรา ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 35 นาทีนะครับ ก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยครับ
ขั้นตอนสุดท้ายนะ
แล้วก็มาขั้นตอนสุดท้ายครับ ต้องใส่ผักแล้วครับ แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เป็นเมนู
เป็นอันเสร็จสิ้นครับ
บ้านๆนะครับ ตอนนี้ ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขั้นตอนก็บอกค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับ โอเคครับ นี่นะครับคือผลงานของ คุณดำนะครับ ที่ import มาจากกรุงเทพนะครับ มาทำคลิปนี้ก็คือไก่ใต้น้ำนะครับ รสชาติเผ็ดร้อนด้วย เครื่องแกงที่เผ็ดร้อนนะครับ ใครที่อยากลองทำตามดูก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องกอย่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
มาชมบรรยากาศการรับประทานอาหารนะครับ ช่วงแรงนะครับ
หนึ่งไก่ครับหนึ่งไก่
<laughs> เป็นไก่ใต้น้ำนะครับ ที่ทำเสร็จเมื่อกี้นี้ครับ ใครที่ชิมแล้วก็ช่วยวิจารณ์หน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอร่อย เหมือนคำวิจารณ์หรอ
โอเคครับ เราไปกินข้าวกันครับผม